โอเค สวัสดีครับนะครับ ก็เอ่อขออภัยด้วยนะครับไลฟ์นะเอ่อเน็ตไม่ดีนะครับ ก็ขอเป็นวิดีโอไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราติดกันอยู่ถึงเรื่องของการสอนตัว bot เนาะนะครับ ว่าตอนนี้ bot ของ labhoon มันมีกี่ตัวนะ ก็ขอพูดใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ก็เราไปดู bot ตัวแรกเลยนะครับ จะอยู่ที่ stimulus เออ simulation bot นะครับเนาะเมนูนี้นะครับ กดเข้าไปนะ จะมีจัดการเรื่อง bot ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถปิดเปิด bot เองได้เลยนะครับเนาะอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนตัวสแกนนะครับ ก็ค่อนข้างจะเกือบเรียลไทม์แล้วล่ะนะครับเนาะก็เอ่อมันก็สแกนหุ้นที่มันเบรกเส้นตัวแนวต้านในอดีตมานะครับ อันนี้คือจะเป็นใช้เรื่องของเอ่อ เอ่อศาสตร์ของฟิโบนัชชีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเนาะเอ่อก็จะเตือนเตือนมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเอ่อดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจการลงทุนนั่นเองนะครับนะอันนี้คือ bot ตัวแรกนะครับ จะอยู่ในนี้เอ่อ simulation เนาะนะครับ ส่วน bot ตัวที่สองกับตัวที่สาม จะอยู่ที่หน้า dashboard นะครับนะ หน้า dashboard เลยนะครับ หน้านี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็จะเจอ สอง ตัวนี้นะครับ ที่เป็นน้อง bot สแกนหุ้นกับน้อง bot สแกน pattern นะครับนะไปดูตัวนี้กันก่อนตัวแรกกันก่อนนะน้อง bot สแกนหุ้นเนี่ยนะครับมันสแกนยังไงนะครับ มันก็คือใช้หลักการสแกนเอ่อตอน end of day เมื่อจบวันอย่างเงี้ยวันที่ สิบแปด เดือนสองเนาะพอจบวันแล้ว มันก็จะสแกน แล้วมันก็จะได้หุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปเฝ้าเล่นพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนสไตล์ทำการบ้านนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆคล้ายๆเอ่อเจาะเบรกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเล่นแนวแนวเบรกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่มีเรื่อง volume เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะเป็นหุ้นที่เอ่อ เป็น uptrend นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นเจาะเบรกนะครับนะก็สามารถเข้าไปดูในนี้กันได้นะ กดเข้าไปดูได้นะครับ เนาะอันนี้ก็คือจะมีทั้งมี history ให้ดูด้วยนะครับว่าเออสแกนติดมาแล้ว ผ่านไปหนึ่งวันเนี่ยนะครับผลมันเป็นอย่างไรนะครับเนาะพอปิดวันแล้วผลมันเป็นอย่างไรนะครับเนาะเออก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหมี เอส ที เอ ด้วยนะโอ้โหนะก็อันนี้คือเป็นของเอ่อวันวันที่เอ่อผลวันที่ สิบเจ็ด เพื่อเล่นวันที่ สิบแปด นะ เห็นไหม ได้ เอส ที เอ ด้วยนะเพื่อนๆมีมีมีสแกนติด เอส ที เอ นะมีเถ้าแก่น้อยนะครับมีเอ่อทัสโก้นะอะไรประมาณนี้มีฮาน่านะครับ เค ที บี นะครับคาราบาวนะเออประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นผลสแกนของคืนนี้นะครับ เพื่อที่จะไป เอ่อเล่นในวันถัดไปคือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับอ่ะ เอ่อแล้วก็อันนี้มีผลนะครับก็คือผลเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำนะครับเป็นเป็นเอ่อผลการเอ่อเขาเรียกว่าอะไร record นะครับว่าเอ่อสแกนติดแล้วเอ่อพอจบสิ้นวันแล้วมันเป็นบวกหรือเป็นลบนั่นเองนะครับ ก็เอ่ออย่างวันวันนี้ได้ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะกลับไปดูที่ dashboard ใหม่นะครับ ซึ่งคะแนนตรงนี้นะครับมันก็จะถูก record อยู่ในตารางนี้ เพื่อนๆก็จะสามารถดูแนวโน้มมันได้นะครับเนาะอย่างช่วงก่อนเนี่ยไอตัวน้อง bot ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ ให้มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ มันก็จะเออเขาเรียกอะไรโอ้ rank สูงมาโดยตลอดนะ ก็มีมีสลับเป็น ห้าสิบเจ็ด บ้าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หกสิบสาม นะครับเนาะก็จะบอกถึงแนวโน้มได้ว่าเฮ้ยเอ่อช่วงเนี้ยเฮ้ยคะแนนมันลดลงเอ่อตลาดต่างๆ มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรไม่เอื้อหรือเปล่านะต้องต้องระวังกันนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้มันจะโฟกัสอยู่ที่ตัว set ร้อยนะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเอ่อ medium cap ไปจนถึง large cap เลยนะครับ อืมนะ น้อง bot สแกน pattern ตัวที่สามนะครับเนาะก็เอ่อเข้าไปดูนิดนึง อันนี้เป็นจะจะเป็นใช้หลักการในเรื่องของตัวเอ่อเป็นหุ้นที่ break เหมือนกัน แต่ break ด้วย volume นะ จะมี volume เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็น ซี เอ็ม พี อาร์ เนาะอันนี้เอ่อมันก็จะเป็นการสแกนแบบไม่ไม่เหมือนน้อง bot ตัวที่ สอง ตัวที่ สอง จะเป็น end of day ตัวที่ สาม ตัวเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับตัวแรกคือค่อนข้างจะ real time เลยนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ไหลเข้ามาไหลเข้ามาเนาะนะครับ อย่างยกตัวอย่างเลยเอ่อเมื่อเช้าเนี่ยนะครับตอน สิบโมงสิบ นาทีเนี่ยนะครับสแกนติดตัว เอส ที เอ นะครับ volume เก้าสิบเอ่อ volume ซี เอ็ม พี อาร์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ volume โทษฮะ volume ซี เอ็ม พี อาร์ หมายความว่าอะไรนะครับ เป็น volume ที่เทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันนะครับ อย่างอย่างตอนเนี้ยนะครับ สิบโมงสิบเนี่ย volume ของ เอส ที เอ เองเนี่ยปาเข้าไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าเฉลี่ยเมื่อ ห้า วันที่แล้วแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับราคาที่มันเบรกสามสิบสี่จุดห้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เฮ้ยมันอาจจะเบรกผ่านไปเลยก็ได้นะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับมุมมองของเพื่อนแล้วนะครับ แต่เนี่ยผลออกมานะครับ พอจบสิ้นวันนะครับ วัดกับ high เนี่ยเพิ่มขึ้นไปถึง ยี่สิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนะครับ ก็ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงนะครับเนาะอันนี้มันก็จะเป็นข้อมูลที่ไหลเข้ามานะ สิบโมงยี่สิบอ่าติดตัว พี อาร์ เอ็ม มานะครับเอ่อสิบโมงสี่สิบติด พี จี มานะครับ แล้วก็ ซี พี เอฟ ก็มานะครับ พี ที จี นะครับ แล้วก็เอ่อคาราบาวนะ มันก็จะไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะนะฮะแล้วก็มีมี history ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว เอ ซี เอ ก็ติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยนะ <laughs> นะครับอ่ะก็อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ทั้ง สาม ตัวครบถ้วนนะครับครบถ้วนนะ ก็หลักการก็เอาไปใช้เอ่อพอพอสแกนติดแล้ว เพื่อนๆก็ต้องไปดูกราฟว่าเฮ้ยเราชอบหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้นะอ่ะอย่าง เอส ที เอ ใช่ไหมนะครับอ่า เออมันทรงมันใช่อย่างที่เราชอบหรือเปล่าหรือเราไม่กล้าเอาเราก็เปลี่ยนตัวนะอะไรประมาณนี้นะ เค ซี อี ใช่ไหมนะครับ อืมนะเนี่ยนะครับก็เห็นไหมมันก็จะมีเอ่อ เป็นอะไรที่เอ้ยเออเราบอกว่าเฮ้ยเบรกตรงนี้แล้วราคาหุ้นมันเตือนเอ่อสแกนติดตรงเนี้ยเราจะเอาหรือเปล่านะเพราะมันยืนแนวรับที่เบรกมาได้เนี่ยนะครับก็เอาไหมก็เพื่อนๆก็ตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เอ่อบอกให้ด้วยนะครับเนาะอย่างบางคนเนี่ยก็บอกอุ้ย volume ขนาดเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อคาราบาวเตือนมาตอนใกล้ปิดตลาดนะ ซี บี จี เนี่ยนะครับอ่าเราก็อาจจะเอ้ย เราจะห่อไหมนะครับเออโหปิดเต็มแท่ง <laughs> นะเออพรุ่งนี้มีโอกาสลุ้นต่ออีกวันหนึ่งนะครับซึ่งก็โอ้โหจ่อเบรกเหมือนกันนะนะฮะจ่อเบรกเหมือนกันนะครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะโอเคนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเอ่อขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่มาใช้กันนะถ้าใครสนใจนะก็ทักกันมาได้นะครับไปดูรายละเอียดที่ labhoon plus dot com นะครับนะก็จะมีรายละเอียดแจกแจงว่าเมนูต่างๆมีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็มี plan ให้ด้วยนะครับว่าได้อะไรยังไงมีแจกแจงไว้เรียบร้อยเลยนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ